สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับด้านหลังที่ท่านเห็นนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยมหาด ตอนนี้ก็บ่าย 3:40 น.นะครับก็ ปั้นเทียมไว้ประมาณสัก15 นาทีแล้วนะครับ ก็พอมีอาการเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นพวกตะเพียนตัวขนาดนี้หรือว่าเป็นพวกปลาหมอตะกรับ นะครับก็มาลองดูนะครับสำหรับท่านี้หาเจอได้ไม่ยากครับมันอยู่ก่อนทางโค้งของฝั่งป้อมยามเนาะพอดีว่าไม่มีใครมาตกผมก็เลยสวมซะเลยนะครับ โอเคครับมาดูผมตกปลาช่วงเย็นดีกว่านะครับว่า จะเจอไอตะเพียนไซส์อย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับ มาดูตกปลากัน คือวันนี้มา test สูตรใหม่นะครับ ก็เรียกว่าฉีกสูตรเลยนะครับก็คือผมก็สงสัยนะครับก็คือเนี่ย57 นาทีผ่านไปแล้วนะครับก็ มีการตอดน้อยมากอ่ะคือผมต้องการ ทำเหยื่อที่ว่ามันหลบปลาเล็กก็คือปลาตะเพียน นะครับก็เลยมาลองก็คือสงสัยอยู่2กรณีก็คือ1ท่านี้ อาจจะไม่มีปลากินนะครับ หรือไม่ก็2เหยื่อผมอาจจะได้ผล
ฟังดูเกินจริง
นะครับก็คือกลิ่นที่ว่าทำกลิ่นที่ว่าปลาตะเพียนไม่ชอบอ่ะ
ไอ้กลิ่นพวกเนี้ยไม่พ้นจมูกกูหรอก
เลยมาลองดูนะครับว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน แต่ยังไม่รู้ผลนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ของอ่างเก็บน้ำห้วยมหาดเนี่ยประมาณ 4:30 5 โมง นะครับนี่57 นาทีตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ
ใช่ใช่ไหม ไอสัตว์คดีพลิก
ก็เรียกว่ามาตามเวลานะครับสรุปว่า ไม่สำเร็จนะครับกลิ่นไหน <laughs> หลบตะเพียนไม่ได้นะครับตะเพียนเริ่มเข้าแล้วนะครับตอนนี้ก็ 4:20 แล้ว มาแล้วนะครับ สำหรับท่านี้ผมว่าน่าจะปลาไม่ค่อยเข้ามากกว่านะครับเพราะไม่มีใครตกเลยนะครับเพราะว่าท่าถัดไปก็มีคนตก ตะกร้อราวๆสัก15 คันอะ ผมอยู่ก่อนหน้านะ ก็คือตะเพียนมาตามเวลาเป๊ะ ไม่ได้ผลนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเหยื่อปลาเล็กไปแล้วกัน นึกว่าจะสำเร็จนะครับ โอเค มาดูตกกันต่อ
อุ๊ย
เออก็ได้
มึงนี่มันกันดารจริงนะ
เหยื่อหลบปลาใหญ่นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอช่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเยาวชน เต็มไปด้วยคำหยาบคายทะลึ่งลามกเสียดสีการเมืองในบางโอกาส มิได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากการทำคลิป แสวงหาแต่ความจังไรล้วนๆในบางโอกาส ถ้าชอบก็ดู ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู รู้เรื่อง
เข้าใจยัง
กลัวแหละ
นั่นไง
เออ ก็ดีนี่
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เออก็ได้
ต้องเข้าใจนะไอ้น้องเวลาพี่ปฏิบัติหน้าที่ พี่ทุ่มสุดตัว
มึงจะสั่นทำไม
นั่นไง
สุดยอดจริงๆอาจารย์
ดูโหดดีมองไกลๆมันน่าเกรงขาม
สุดยอดจริงๆอาจารย์
ดีมากดีมาก
ป๊าด
ต้องเข้าใจนะไอ้น้องเวลาพี่ปฏิบัติหน้าที่ พี่ทุ่มสุดตัว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว ไม่ได้แดกกูหรอก ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว กูนึกว่าเจ๋ง
ก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝนกำลังจะมาเนาะ แล้วก็ประมาณสักครึ่งกิโลได้นะครับครึ่งกิโลกว่าๆนะครับตัวก็ขีด ครึ่งขีดขีดหนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับ เหยื่อตัวนี้ก็ตามที่คาดนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ